คือเป็นทริปเสม็ดนั่นเองบอกเลยว่ากลับมาแล้วผิวแบบแย่มาก แย่ก็คือเป็นผิวหมองคล้ำเสียไปเลยนะคะ ผิวไม่สม่ำเสมอกัน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีอะโมแลนด์นะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้ในปก คือเห็นหน้าปกคลิปผู้ก็ต้องรู้แล้วว่าโมจะมาพูดถึงเรื่องของผิว หลังจากที่โมไปเที่ยวทะเลมานะคะ ก็คือเป็นทริปเสม็ดนั่นเองบอกเลยว่ากลับมาแล้วผิวแบบแย่มาก แย่ก็คือเป็นผิวหมองคล้ำเสียไปเลยนะคะ ผิวไม่สม่ำเสมอกัน แล้วแดดทะเลมันแรงมากทุกคนน่าจะรู้ดีนะคะ จนวันหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ฉันไปเจอกับไอเทมนี้มาค่ะท่าตัวนี้นะคะ vitc วีด้านะคะ ตัวนี้คือดีมากๆ
ตัวช่วยที่ช่วยกู้ผิวโมก็คือตัวนี้เลยวีด้า vitc วีด้า vitc ตัวนี้นะคะทำจาก acerola cherry และ camu camu เป็นวิตามินซีแบบธรรมชาติกินต่อเนื่องได้ไม่อันตรายต่อร่างกาย และยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวทำให้ผิวสวยกระจ่างใสขึ้น
ทั้งยังช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายไม่ทำให้ป่วยง่ายอีกด้วยค่ะ
วิธีการรับประทานก็คือง่ายๆเลยค่ะ ทานปกติก็คือวันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้า และโมจะเพิ่มทริคในการรับประทานให้นะคะ เอาไปทำตามกันได้เลย แบบซองนะคะ ซองละ สี่สิบเก้า บาท มี สิบสี่ แคปซูล หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลย ส่วนแบบกระปุกนะคะ หกสิบ แคปซูล หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่วัตสันทั่วประเทศเลยนะ
คือผิวโมอ่ะคล้ำจากทะเลใช่ไหมแล้วกินตัวนี้คือดีขึ้น แล้วยิ่งกินคู่กับวีด้าคอลลาเจนนะคะ ก็คือยิ่งเห็นผลเร็วปังขึ้นไปอีก แล้วบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของผิวอย่างเดียวนะคะ เรื่องของสิวก็ช่วยด้วยเช่นกันนะคะ เพราะตัวนี้เขาจะช่วยในการลดการอักเสบของสิวนั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ ก็คือสามารถซื้อได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหมองผิวกร้าน หรือภูมิต้านทานไม่ดีป่วยง่ายโมแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เขานะคะช่วยในเรื่องของการต้านทานการติดเชื้อจากแบคทีเรีย และถ้าใครกำลังมองหาวิตามินซีดีๆนะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้โมก็มาบอกไอเทมดีๆเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนใครที่แบบดูคลิปนี้จบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับคลิปโมด้วยนะคะ แล้ววันหน้าโมจะมาแนะนำอะไรอีกก็เตรียมดูได้เลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย